เอาละครับ Krujeep จะมา รีแอค การแสดงที่มีชื่อชุดว่ามังกรเมืองถลางนะแหมเคย รีแอค อีสานลายมังกรของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดไปแล้วทางใต้ของเราก็มีมังกรเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของชาติพันธุ์ชาวจีนที่อพยพเดินทางเข้ามาเอ่อตั้งถิ่นฐานที่ประเทศไทยซึ่งเป็นการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงครับและโพสต์ไว้โดยช่องโดยครูตุ้ย krutuy เก้าสิบเก้า นะครับเก้าสิบเก้าอ่ะเราไปดูกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงเราไปดูกันเลยใต้สองชุดต่อเนื่อง มา ฝากกดไลค์หน่อยจ้ะติ๊งติ๊ง เออเสียงแฉเสียงฉาบมาเลย โอ้ เป็นร่วมสมัยเว้ย ดนตรีเขาก็กูเจิ้งมาเลย อืมคอสตูมก็เป็นเหมือนพ่อค้า ชาวจีนประชาชนชาวบ้านชาวจีน นะ แม่ทำผมลอนเปียกนะ ซอเซอร์มาเออ เป็นคู่ ชูรักชูรสหนุ่มสาวชาวจีน น่าจะสื่อถึงชาวบ้านที่กำลังจะ มา ตั้งถิ่นฐานอันนี้เป็นเหมือนเรือไหม เออ ใช้ร่างกายใช้การ choreograph โดยใช้ การทำ pose เป็นเรือแล้วค่อยๆเคลื่อนมาอย่างเบาๆนะ อ่าเอาหมวกเป็น prop นะ อืม เริ่มมีกลิ่นอายใต้ผสม จากเสียงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะแอคคอร์เดียนเหรอหีบเพลงอะ แบบมุสลิมใต้อะ ฉันชอบการฉันชอบชุดของผู้ชายนะมีการใส่เสื้อเหมือนเสื้อกล้ามสีขาวอยู่ข้างในอ่ะ มันเหมือนดูหนังจีน สมัยก่อนอะ ที่เป็นพ่อคงพ่อค้า <laughs> มีคนบอกว่าดนตรี ฟังแล้วนึกถึงมู่หลาน อ่ะหาบมาแล้วหนึ่ง <coughs> อ่า ตักน้ำตักท่าขุดดินสร้างบ้านแปงเมือง อู้อู้อู้เขาเปลี่ยนผ้าถุงเหรอเออมีการเปลี่ยนชุดเหรอเออเป็นชุดเหมือนแบบ มีกลิ่นอายความเป็น คาบสมุทรนิดเนต เป็นชาวจีนแบบคาบสมุทร อืม จริงๆเนี่ยจะถามว่าชุดมันทึมไปไหม แล้วพอไปอยู่กับ backdrop สีดำมาเลยดูมืด Krujeep ว่าถ้ามีการจัดแสงที่ดีกว่านี้จะช่วยได้นะครับ แต่นี้มีเหมือนมีแสงแค่ไฟเคลียร์อย่างเดียว ไฟสปอตไลท์จากด้านหน้า แล้วพอชุดมันสีมืดๆทึมๆมันก็เลยแลดู ไม่ค่อยเด่นจาก background นะ แต่ถ้าจัดแสงดีๆก็เด่นได้นะ เออฝนตกว่ะฝนตกว่ะเหมือนกับเจออุปสรรคอ๋อเล่าเรื่องได้ดี แต่ดูท่าทางแล้วก็เป็นนาฏศิลป์ไทยร่วมสมัยและจีนจีน อ่ามีคนบอกว่าดูแล้วไม่น่าเบื่อนะ คุณเด็กอาร์สบอกว่าน่าสนใจไม่น่าเบื่อ อ๋อชุดกันฝนว่าซานเฮ้ยละเอียดว่ะ ใช่ไหมชุดกันฝนปะ เฮ้ย costume เขาเปลี่ยนสองชุดสามชุดแล้วนะ อ๋อให้ให้ ให้ให้แล้วมีความเก๋ ไม่รู้ชุดกันฝนหรือชุดกันหนาวนะเหมือนคนจีนที่เวลาเขามีแบบเวลาฝนตกเขาจะมีเหมือนชุดแบบทำจากจากทำจาก ใบไม้แห้งอ่ะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ หรือกูจะ คิดไปเองวะ ไม่หรือไม่ใช่ชุดกันฝนวะ อ่าอ่าเริ่มมีกลิ่นอายความเป็นใต้เข้าไปแล้ว เหมือนมีท่ารองงงรองแงง เออจริงๆเขาทำ choreograph สวยนะเพียงแต่ว่า พอเขาเลือกชุดสีดำไปหมดแทบจะทุกซีนทุกไอ้นี่มันก็เลยแอบดูแบบ กลืนกับฉากไปหน่อยด้วยพื้นเวทีแล้วก็ backdrop มันเป็นสีดำด้วยแหละ มีเสียงน้ำอยู่เหมือนฝนตกเนาะ เออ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 เริ่มมีเริ่มมีเซ็กซี่เริ่มมีสวยสวย ผู้หญิงเริ่มมี เออเริ่ม เออเออเอออะอะไรหล่นนะลูกอุ้ยตายแล้วปิ่นหล่นระวังจะเหยียบนะลูก เก็บหน่อยแล้วเก็บหน่อยเก็บหน่อย เออโพสต์นี้โพสต์นี้จึ้ง ชอบโพสต์เมื่อกี้ทำได้สวย ระวังเหยียบลูกอุ้ยเสียวจังเลย เดี๋ยวดูซิว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่อไป อันนี้เหมือนกับแบบเดินทางมา ช่วยกันก่อร่างสร้างเมือง สร้างพื้นที่ทำมาหากิน ฝ่าฟันอุปสรรคเจอฝนตกหนักเท่าไหร่ก็ไม่หวั่น รวมพลังกันด้วยความสามัคคีของชาวจีนอะไรประมาณนี้ เสือผืนหมอนใบปากกัดตีนถีบอะไรประมาณนี้ นะเท่าที่เห็นตอนนี้นะ โอ้เหยียบแล้วเห็นไหม โอ้ ยังไงต่อทำไมดนตรีรูรุกร้าวรุกโร้น โอ้ยดนตรีเหมือนปลาบุญจิ้นเลย อ้าว จบแล้ว อ๋อ มีใครจะให้ข้อมูลไหมคะการแสดงชุดนี้อ่านี่คือผู้สร้างสรรค์ผลงานขอชื่นชมนะ รู้สึกว่า อยากให้มีจุดพีค อีกนิดหนึ่งว่ามา จริงๆปูมาดีแล้ว choreograph ก็สวยแต่ว่า เวลาทำเรื่องราวแบบนี้เนื่องจากว่า Krujeep เคยดูการแสดงของสถาบันอื่นที่ทำมาประมาณสองสถาบันแล้วเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับจีนมา มามาไทยแล้วมาตั้งรกรากมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี story จะคล้ายๆกันเดินทางมานะเอ่อปากกัดตีนถีบก่อร่างสร้างเมืองทำมาค้าขายทำสัมมาอาชีพ เผชิญอุปสรรคแล้วก็ เอ่อไปถึงจุดพีคสุดๆคือ ถูกกระทำย่ำยีแต่ก็ต่อสู้ดิ้นรนจนแบบสามารถ เจริญรุ่งเรืองแล้วตอนหลังก็มี celebrate เป็นสนุกสนานเพียงแต่ว่าอันนี้ดีและปูมาดีและขาดอีกนิดเดียว ขาดอีกนิดเดียวคืออยากให้มีจุดพีคที่แบบ ให้มัน touch ในจิตใจฉันแบบ ให้ให้มันแบบ สร้างดราม่าอีกหน่อยจะเลิศเลย ขาดรสเศร้าไปนิดนึง และตอนหลังไอ้ระบำสวยงามดีแล้วครับก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับแต่แต่ก็ไม่รู้เนาะกราบขออภัยเผื่อขอบเขตการวิจัยหรือการทำงานของเขาต้องการแค่นี้ไม่ต้องการนำเสนอความเศร้าก็ได้ โอเคเดี๋ยวก่อนนะลืมขอบคุณช่องเอ๊ะเดี๋ยวก่อน มังกรเหมืองเมืองถลาง เหมืองเอ้า ตายแล้วเมื่อกี้ฉันอ่านไม่เจอคำว่าเหมือง มังกรเหมืองอ๋อ ทำเหมือนแบบร่อนแร่ทำแร่ธาตุในเหมืองงี้เหรออุ้ยตายกราบขออภัยเข้าใจผิดคิดว่าแบบว่ามาตั้งรกรากประกอบสัมมาอาชีพทำมาค้าขายอ๋อจำเพาะเจาะจงว่าเป็นเหมืองอ๋อมังกรเหมืองคือคนจีนที่มาทำเหมืองอ๋อถึงว่ามีท่าขุดท่าร่อนท่าอะไรต่างๆนานาโอ้อ่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะโอเค โอเคเข้าใจกรอบแนวคิดแล้วแหมตอนแรกเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงว่าเอ๊ะอยากให้มีจุดพีคหน่อย อ่ะ ชื่นชมครับขอขอบคุณช่อง krutuy krutuy เก้าสิบเก้า ด้วยครับ